โอ้ วิ่ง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  โอ้ โอ้ทำอะไรกัน โอ้ทำอะไรกัน โอ้ นายทำอะไรเนี่ย นาย
Double kill.
ทำอะไรอ่ะ โอ้ย MP5 โอ้ย
Triple kill.
เนี่ย
Quadra kill.
นายวิ่งไปไหน
Dominating.
หลอยหลังด้วย หลอยหลังด้วยหลอยหลังด้วย ปืนเรายังไม่ได้เลยอ่ะ ปืนใหญ่ยาวเรายังไม่ได้อุ้ยใครใคร
Unstoppable.
อุ้ย sniper sniper ไปสินี่ sniper ไปสิ sniper เอา เอาเลย ลูกซอง โอ้โห ไม่มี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  โอ้ โอ้ โอ้เป็นเยอะ
Rampage.
โอ้ย สมัยนี้รู้จักกระโดดโลดเต้น 1 2 4 6 รีบครับ ตาย เอากระสุนหมดชิบหาย ซื้อกระสุนนะ ซื้อกระสุนกระสุนกระสุน โอ้โห ได้มาน้อยแท้ อยู่ที่ศพที่มีศพ ศพไหนให้กระสุนมัน โอ้ ลำบากแท้ ไม่มี มีแต่กระเป๋า โอ้ ดีกว่าไม่มี อะไรเนี่ย ใช่ใช่ใช่ นี่ก็ได้ นี่ก็ได้นี่ก็ได้ อะไร ยา11ก็บอก แจม แจมแจม ไอ้ดรอปไอ้ดรอปไอ้ดรอป ไอ้ดรอปลงไหน ทำไมไม่เห็นเส้นอ่ะ อะไร airdrop airdrop ลงไหน ใครยิง ใครยิงปั้งปั้ง เฮ้ย คนไหมเนี่ย โอ้ย น่าจะเป็นคนนะเนี่ย น่าจะเป็นคนนะเนี่ย ยิงตุ๊บตุ๊บตุ้มตุ้มตั้มตุ้มตั้ม ใช่ถูกต้องแล้วมาตรงกลาง ใช่เราต้องการสิ่งนี้แหละ เสียงหวาน เอา วงแคบแท้ อีกตั้ง30ไม่บอดไม่ลุมฆ่ากูเลยเนี่ย เกาะก็ไม่มีด้วย โอ้โหเหลือตั้ง29ตายหา บอดลุมกระทืบกูแน่เลย ไปไปไป ไหนล่ะ เอาไหนเรา airdrop กินเค้กก่อนกินเค้กก่อน Airdrop อยู่นั่นนู้น airdrop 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 ก่อน
Killing spree.
จบไปหนึ่ง หมวกสามหมวกสาม ไปไปไป airdrop airdrop เรียบร้อย ไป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  อะไรอ่ะ ใช้ได้จริงหรือเปล่า ใช้ไม่ได้ เหลือ10เหลือ10แล้ว9โอ้มีคนนะเนี่ย8โอ้โหคน แน่นอน ไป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  ดูสิ พอทันไหม
Killing spree.
มีใคร มีใคร ใครอยู่แถวนี้ไหม
Killing spree.
ใครอยู่แถวนี้
Killing spree.
เรียบร้อย เรียบร้อย สามตัว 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 ซ่อมเกาะ ซ่อมเกาะ ทันไหม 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 อยู่ไหน เอ้า ชนะ ชนะอีกแล้ว พี่ฟูชนะเฉยเลย